ครับวันนี้สายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้มารีวิวตอใสนะครับ มองแทบไม่เห็นนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำยาตอใสตัวนี้นะครับ ลองฟันหกมาครับ ลองฟันหกดูครับตอนนี้ น้ำยาเราเหนียวจริงนะครับ อยู่ได้นานนะครับ สอนฟรีนะครับ ไม่เป็นไม่คิดตังค์นะครับ เอาเบอร์ห้าครับ
สีมือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโสไก่ผู้โอกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดสมข้าวต้มตื่นเจ้าหัว
เบอร์ห้าอีกทีครับ เบอร์สองครับ เบอร์สองครับ
ดอกบัวตื่นพระเจ้า
เบอร์เอี่ยว
หมาเฒ่าตื่นลิงโค
โอเคนะครับ น้ำยานี่เวลาเทก็เทออกจากจุดเลยครับ เทได้ปกติเหมือนไฮโลธรรมดานะครับ ลองเทให้ดูครับ
นะ
เขย่าเทให้ดูครับ
ให้เจ้าเป็นผู้ครองอยู่สวรรค์สันฟ้า
เขย่าแล้วเทให้ดูนะครับ
อย่าได้มีทิมป่าคือจังดอกโตอาย
นะครับ โอเคนะครับสนใจติดต่อช่องทางเลยครับสายสี่ไฮโลไฮเทคครับ
ให้เจ้าเป็นผู้แก้วดังกิ่งทองใบโยก
ขอบคุณครับ
อย่าได้มีความทุกข์